ขาพาด นี่ เอาพาดคอมันเนี่ย <laughs> สบายอย่างนี้สบายเอา ขานี้ด้วย ขานี้ยก
ไอ้ต้น ไอ้ต้น
ยก ยกขาเอาอย่างนี้
ไอ้ต้นมันทำไมชอบ
ยืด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  นอน
มี
เอายืด
การตดออก
สบายเอาหมอนมานอนเอาหมอนมาหนุนด้วย หมอนมาหนุนเปล่า
อันนี้หันไปดูพี่มึงที่
เอาหมอนมาหนุนนะหนอนมาหนุน
ต้นเอาหมอนให้ต้น
นะบังเอาขอนหนุนมา
ไอ้ต้นมึงทำไม
นอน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 มา
เอานอนใหม่นอนใหม่ลูกนอนเออพ่อบางกำลังหาหมอนให้อยู่
นอนมา นอนเอ้ย เอาหมอนเอาหมอนมา
เอาหมอนให้
เนี่ย
เอาขอนมา
ปุ๊บ นี่ พาดขามันเลย หมอนไม่ลงคลิปหน่อย
โอ้ย
เป็นไง
เดี๋ยวแล้วเอาหมอนใส่
เข้ามาเอาหมอนหน่อย นอนแล้ว นอนเอ้ย เอาหมอนนอนแล้ว
ไอ้โง่เอ้ย
นอน
มึงทำไมก็ทำเล่นกับมึงอย่างนั้น
นอนนอน สบายนะ สบายบื้อ
เสียงดาวมึงหันไปดูดิ